วันนี้เราจะมาสำรวจความเก่าแก่ของสถานที่ในจังหวัดลพบุรีเพื่อชิงเงินรางวัลกันนะ
ต้นไม้เนี่ยก่อนจะปลูกอิฐเนี่ย
ปลูกอิฐคืออะไร
น่าจะปี2000ขึ้นนะจ๊ะ
กิฟดอกบัวเนี่ยนะ2,000ขึ้นเลย
มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะและได้รับรางวัลในกล่องนี้ไปนะ
วัดพระแก้ว
ใช่
ไปตอนไหน
ช็อกตายไปเลยไหมพี่
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีเราจะมาเล่นเกมกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คนเพื่อชิงเงินรางวัลที่อยู่ในกล่องนี้ ใครล็อกวะเดี๋ยว อนาถจริงๆเงินรางวัลอยู่ในนี้นะฮะ ผู้เข้าแข่งขันที่ชนะก็จะได้เงินในกระเป๋านี้ไปเลยเชิญผู้เข้าแข่งขันเข้ามาได้เลยฮะอันนี้คือโอ้โหตื่นเต้นแล้วหนึ่งใครชนะนี่คุณก็จะได้เงินที่อยู่ในกระเป๋าอีกแล้ว <laughs> จะโชว์เงินมันเปิดแกะยากจังวะอันนี้คือของรางวัลที่คุณจะได้นะฮะอันนี้คือของรางวัลที่คุณจะได้ไปแล้วฮะไปแล้ว <laughs> ไปก่อนเดี๋ยวมาแนะนำผู้เข้าแข่งขันก่อนวันนี้นะก็จะมีไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วผมแบงค์กวนป่วนเที่ยวนะฮะรู้จักกันหมดแล้วนะก็จะมีไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ผมแบงค์กวนป่วนเที่ยวเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลยไหม
เริ่มเลยครับ
เดี๋ยวไปดูกติกากันก่อนไป
กติกาก็คือเราจะให้ผู้แข่งขันเนี่ยเข้าสำรวจ3สถานที่ในลพบุรีแล้วก็กลับมาเรียงกันนะว่าสถานที่ไหนถูกสร้างขึ้นก่อนและสถานที่ไหนเก่าแก่ที่สุดนั่นเองฮะ
โอเคเรามาอยู่กันที่แรกพร้อมไหมเดี๋ยวจะให้เข้าไปเพื่อสังเกตความเก่าของสถานที่แล้วเดี๋ยวค่อยมาทายเราให้เวลาคุณ5นาทีถ้าช้ากว่า5นาทีเงินรางวัลในนั้นผมจะดึงออกมา
ครับ พร้อม อ๋อ ฮะ
ถ้าใครกลับมาช้ากว่า
มันน้อยอยู่แล้วนะ
<laughs> มันเยอะ
เยอะ
มันเยอะ
เยอะโอเค
ดึงออกเริ่มเลยมันน้อยอะไรเอาเลยงงเลย
โอเค
<laughs> ถ้ากลับมาไม่ทัน5นาทีเดี๋ยวผมดึงออกคนละซองนะถ้ากลับมาพา3คนผมดึงออก3ซองไปให้อาหารลิงเลยโอเคไหม
โอเคครับ
เวลา5นาทีเข้าไปสังเกตไป
ไปอ่ะ
ด้วยไปดูเขากัน ไปดูเขากัน นี่เขามาดูด้านหลังเนี่ยมันต้องมีอะไร
มีจ้ะ
มีจ้าด้วยตอนเราได้อะไรจากตรงนี้
เบิ่งจากวัสดุแล้วก็
เดี๋ ยว อะไรนะ
เบิ่งจ้ะ
เบิง
ใช่
คนที่ไหนเนี่ย
จังหวัดเลยค่ะ
ออกคนจังหวัดเอาแล้วมา
เบิ่งจากวัสดุแล้วก็สถาปัตยกรรมนี้
ว่า โอ้
มันเก่าแก่มากจ้า
วัสดุเนี่ยนะ เก่าแก่โอ
จ้า
้
เก่าแก่จ้ะ
เก่าขนาดไหนนี่
น่าจะพุทธศตวรรษที่19นะจ๊ะ
19นะ
จ้า
โอ้ยคันเลยดูจากอิฐเนี่ยนะ
เบิ่งจากอิฐเบิ่งจากวัสดุเบิ่งจากความผุพังเนี่ยจ้ะ
พุทธศตวรรษที่19แล้วนะแค่ดูเบิ้งจากอิฐและเบิ้งจากผุพังนี่
ความผุพัง
ผุพังโอ้ยดูเขามีความรู้นะเดี๋ยวไปดูคนตรงนู้นก่อนที่เขาได้อะไรมั่ง
จ้ะ
โอ้ ให้เขาสำรวจต่อไป อันนี้คือดูอะไรฮะตรงนี้อะไรฮะ
ต้นไม้ครับ
ดูต้นไม้
จะดูว่ามันคือต้นอะไร
อ๋
แต่ว่ารู้สึกว่ารากมันจะลึกมากเลย
อ โหรากมันลึกเข้าไปข้างในอย่างนี้เหรอ
ใช่ เห็นต้นเล็กๆเนี่ยนะจริงมันน่าอาจจะอายุเยอะแล้ว
โอ้โหดูจากต้นไม้นี้เลย
คือแบบ ใช่จริงๆเขาอาจจะตัดมันออกไง
คืออิฐพวกนี้ไม่เป็นไรไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
ต้นไม้
ต้นไม้เนี่ยคือก่อนจะปลูกอิฐเนี่ย
ก่อน
เขาต้อง นะ
เอาเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
เอาไม่ใช่สร้าง
เฮ้ย ปลูกอิฐคืออะไร
<laughs> พูดผิด
ปลูกอิฐ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ก็คือก่อนที่เราจะสร้างอิฐตรงเนี้ยเขาต้องตัดต้นไม้ออกก่อนไง
อ๋อเฮ้ยมีเหตุผล
เออ ตัดต้นไม้ออกทีนี้มันก็จะมีรากมันยังไม่ตายไง
เหรอ
เออแล้วก็ดูจากต้นไม้จะได้รู้ว่ามันเก่าแค่ไหน
โอ้ยลึกซึ้ง โอ้ยน้องเขาขึ้นไปดูข้างบนน้อง ลงมานี่แป๊บนึง อันนี้คือจะขึ้นไปดูข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเมื่อกี้คนนู้นเขาไปดูตรงนู้นแล้วไง
อ่า
คือน้องเขาเลือกตรงนี้เลยนะตรงนี้มันมีความสำคัญกี้เราเห็นเขาอยู่นู้นน้องมานี่ก่อนมานี่ลงมานี่ ทำไมเราเลือกตรงนี้อ่ะ
ก็ตรงเนี้ยมันดูมีบันไดที่มันดูเป็น
เก่านะ
ใช่ใช่
มันเก่าใช่ไหมคือน้องเขาเลือกตรงนี้เพราะว่าบันไดมันเก่าแล้วน้องเขาคิดว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีข้อมูลเยอะมากน้องลงมานี่กันข้างบนนี้คือเข้าไปลึกไหมโอ้ยมันเหมือนมีหินเก่าๆด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูมันน่าจะเป็นข้อมูลเอ้ยน้องเขารู้เลือกที่ดีนะเนี่ย น้องข้างในเนี่ยมันมีพระไหม
ไม่เห็นนะว่ามีพระ
ไม่เห็นพระใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่ข้างหลังหรือเปล่า
โอ้เป็นไปได้
ลองไปดูอาจจะมีปีเขียนอยู่ข้างหลังคือน้องเขาดูจากพระไงคือข้างบนเนี่ยมันมีพระเพื่อด้านหลังของพระน้องข้างบนเนี่ยคือถ้าเราไปดูตรงฐานพระเนี่ยเราอาจจะเห็นแบบอายุเลยไหม
เออ
คือมันจะมีปีอ่ะปีที่แบบอยู่ตรงด้านหลังขององค์พระนะเพื่อที่จะทำให้เราอ่ะแบบจะได้เห็นว่า น้อง เขาคงไม่เอาที่นี่แล้วมั้งทำไมอ่ะเขาดูเสร็จแล้วอ่ะ
ตรงนี้ก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนะ ลองดูแล้วก็ลองทายไปด้วยกันนะว่าที่นี่เนี่ยจะเก่าแก่ขนาดไหนเมื่อเทียบกับอีก2สถานที่ที่เรากำลังจะพาไปชมกันต่อฮะ
เป็นไงได้ข้อมูลกันครบไหมเราจะไปที่ที่2แต่ก่อนเราจะไปเรามีโบนัสแจกเงินให้อีกรอบหนึ่งอยากได้ไหม
อยากได้ครับ
ที่นี่มันจะมีที่หนึ่งที่เรียกว่าศาลาเปื้องเครื่องไม่รู้อยู่ตรงไหนวิ่งไปยืนใครทายถูกเอาไปเลยพร้อมแล้วไปยืนที่คิดว่าเป็นศาลาเปื้องเครื่องไปได้เลยไปได้เลยไปเดี๋ยวตะกล้องกูไปแล้วตะกล้องเอาด้วยเหรอตะกล้องไม่เกี่ยว มานี่เข้ามาเราไม่เกี่ยวเราไปยืนตรงนู้นเรา
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้คุณไปถ่าย
อยากได้อ่ะ
อันนี้คือยืนด้วยความมั่นใจเลย
มั่นใจจ้ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจจ้ะ
มั่นใจนะ
จ้ะ
อ่ะ ไม่ใช่นะฮะ โอ้โหเหมือนเราเหนื่อยเนี่ยมานั่งตรงนี้เลยมั่นใจไหมว่าตรงนี้ ศาลาเปื้องเครื่องไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ยังไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือคุณมั่นใจเลยคุณปุ๊บออกปุ๊บคุณมานั่งนี่เลย
ไม่ผมเหนื่อยครับ
เอาเหนื่อย
ใช่ผมอยากได้ตัวช่วยอ่ะ
ขอมือ ขอแสดงความยินดีคุณนั่งอยู่บนศาลาเปื้องเครื่อง
ขอมือ ฮะ
คือเหนื่อยไอ้ที่วิ่งมานั่งคือเหนื่อย
เหนื่อย
ไม่ได้หาถูก
เหนื่อย ขอบคุณมากครับ
ยินดีกับผู้โชคดีด้วยที่แค่เหนื่อยแล้ววิ่งมานั่ง
นี่แหละผมอยู่ได้ยัน80แล้ว
โอ้อยู่ได้ชั้น80เลยนะ
ครับ
เยี่ยมมากไปที่ต่อไป ตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งแล้วนะ ตรงนี้เรียกว่าวัดบันไดหิน ตรงนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ให้เวลา3 นาทีไปดู คนนี้เขา artist อีกแล้วมาแปลกอีกแล้วอันนี้คือคุณดูจาก
จากเม็ดข้าวครับมันแห้งอ่ะ
เม็ดข้าวที่แห้ง
ใช่
มันบอกอะไรคุณบ้าง
ก็บอกถึงความเก่าแล้วตากแดดมานานแค่ไหน
คือข้าวเนี่ยนะ
ใช่
มันเก่าแก่เลย
เม็ดข้าวไม่เก่าแก่หรอกแต่ว่าเราจะดูเปรียบเทียบกับหินแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเปรียบเทียบกับหิน
อืม
มันหลักสูตรไหนวะ
เนี่ยเราเปรียบเทียบกับเห็นความแข็งของมันไง
อ๋อความแข็งอ๋อหินมันแข็ง
ใช่
ข้าวพอข้าวมันแข็ง
เราจะได้รู้ว่ามันจะแข็งเท่าหินเมื่อไหร่ก็จะรู้ความเก่าของหินด้วย
อ๋อหมายถึงข้าวถึงมันจะใหม่คุณก็สามารถรอดูความแข็งของมันเพื่อเทียบกับหินที่มันแข็งนี้ได้
ใช่
มันลึกซึ้งกว่าไปดูคนอื่นดีกว่าให้เขาเขี่ยข้าวไป อันนี้คือความหวังของหมู่บ้านละอันนี้คือเขาเลือกมาดูตรงนี้มีเหตุผลไหมฮะ
มีเหตุผลจ้ะ
มีเหตุผลนะ
เพราะว่าเบิ่งจากการดีไซน์ขึ้นมามันเริ่มจะมีรูปร่างลวดทรงแล้วจ้ะ
เบิ้ง มีสวดส่งแล้วจ้ะ
จ้าเป็นรูปกีบดอกบัวจ้ะ
กีบดอกบัว
จ้า
เป็นรูปกีบดอกบัวอยู่ด้านบน
จ้าด้านบนจ้ะ
ใช่ไหม อ๋อคือเราโอ้โหมาเลือกดูดอกบัวเลยเรารู้ปีเลยไหม
น่าจะปี2000ขึ้นนะจ้ะ
กีบดอกบัวเนี่ยนะ
จ้า
2,000ขึ้นเลย
จ้า
กูคนที่ไหนวันนี้กูทำไมมันเนอวะคือดูดอกบัวนี้แล้วเรารู้เลยว่าเป็นกีบดอกบัว
จ้าเหมือนกีบดอกบัวจ้ะ
2,000 ขึ้น โอ้ยนี่กีบดอกบัวนี่คือ2,000คืน นี่น้องที่เรารอคอยคือน้องเนี่ยคือเขาแบบว่าน้องคือน้องไปดู น้องเขาไม่คุยด้วยหรออ๋อน้องเขาจริงจังใช่ไหมคือน้องเขาแบบค่อยๆดูหินอะไรอย่างงี้เขาไหว้พระคือน้องจริงจังน้องคือแบบตรงนี้คือน้องรู้เลยว่า น้อง คือ มัน น้อง เราไม่เข้าใจอ่ะทำไมเขาไม่คุยกับเรา
ตรงนี้เนี่ยก็คือวัดบันไดหินนะเป็นโบราณสถานเล็กๆที่ติดอยู่กับสถานีรถไฟลพบุรีนะฮะและต่อจากนี้เนี่ยเราจะพาไปยังสถานที่สุดท้ายนั่นก็คือเทวสถานปางแขกนั่นเองฮะ
ระหว่างที่คนกำลังสำรวจอยู่เนี่ยจริงๆตรงนี้เนี่ยมันมีป้ายบอกอยู่ว่าสร้างขึ้นในไหนนะไม่รู้ว่าจะมีใครเห็นป้ายนี้ไหมถ้าเห็นก็คือจะรู้เลยว่าอันนี้ปีไหนนะ เป็นไงได้อะไรบ้างไหม
ได้นับได้หลายก้อนแล้ว
นับอิฐ
ใช่
และไอ้ที่มุดมาเมื่อกี้คือมันขวางหรืออะไร
อืม
อ๋อป้ายมันขวางก็เลยต้องมุด
ใช่
ตั้งใจเดินมานั่งตรงนี้
มันคือป้ายอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
มีอะไรเหรอ
คือตั้งใจเดินมานั่งตรงนี้เพื่อนับอิฐ
ใช่นับอิฐอยู่
อ๋อคือแบบมุ่งมั่นเลย
นี่เผลอลืมมาเนี่ย
เอาเหรอนะต้องนับใหม่ไหม
เออ เชิญมาใหม่ดิ
อ๋อคือเราตั้งใจเดินมานั่งตรงนี้เลยไม่สนใจอะไรเลย
ใช่
เพื่อมา
มานับอิฐ
นับอิฐ
เออ
นับได้กี่ก้อนละ
ได้3,000แล้ว
3,000
ใช่เปล่าไม่แน่ใจนะลืมไหมอ่ะต้องนับใหม่อ่ะ
ลืม คือชวนคุยลืมเลย
ลืมเลย
นับอิฐต่อไป 3,000 แล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวไปดูคนอื่นดีกว่า
3,000
3,000 ไอ้ตรงนี้ข้างบนอ่ะ 3,000 นับต่อเลยนับต่อเลย
3,001 3,200
อยู่นี่อยู่นี่ น้องๆตรงเนี้ยมันเป็นเสาใช่ไหมเสามัน อ๋อตรงนี้คือมันเป็นช่องไงมันเป็นช่องดอกบัวดอกบัวนี่ มันดอกบัวนี่น้องน้องน้อง ดอกบัว น้องน้องน้อง น้องน้อง น้อง น้อง น้องน้อง คือพี่อะสงสัยว่าตรงเนี้ยน้องที่มาดูตรงเนี้ยมันคืออะไร ที่แบบว่าน้องอ้าว ไปแล้ว ความหวังหมู่บ้านเราอยู่นี่อันนี้สาระเลยเป็นไงตรงนี้
สวยงามจ้ะ
สวยโอ้เดี๋ยวปักหมวดก่อนสวยงาม
สวยงาม
สวยงามเนาะ
เบิงสวดส่งแล้วมองนี้นี่น่าจะ
สวดทรงเดี๋ยวสวดทรงมองนี่นี่สวดทรงสวดทรง
จ้ะ จ้ะ
มองนี่คือที่นี่
จ้ะ
อ๋อสวดทรงมองนี่เป็นยังไหลใดจังใดเด้
เบิงแล้วมันคือพวกแขกพวกย่างเสียจ้ะ
อ๋อพวกแขกน้องดูแขก
จ้ะ คิดว่าน่าจะเป็นพวกพราหมณ์ฮินดูแบบนี้นะจ๊ะ
โอ้ยพระโอ้ดูคือรู้เลยพราหมณ์ฮินดู
ห้องนี้นี่น่าจะสร้างมาเก่าแก่ที่สุดที่เฮามามือนี้แล้วจ้ะ
คือคิดว่าที่นี่เก่าที่สุด
จ้ะ
และตรงนี้เนี่ยก็คือเทวสถานปางแขกนะต่อจากนี้เราจะต้องมาทายกันแล้วนะว่าที่ไหนจะใหม่ที่สุดและสถานที่ที่เก่าที่สุดจากทั้ง3ที่ที่เราไปเนี่ยจะเป็นที่ไหนกันนะ
ช่วงสุดท้ายแห่งความเป็นจริงแล้วว่าใครจะได้รับเงินในกระเป๋าใบนี้ไปนะอันนี้เป็นกระดานว่าเดี๋ยวให้ทุกคนเขียนคำตอบ
คุณค่ะ
อันดับแรกเราจะเรียงจากชื่อสถานที่ที่ใหม่ที่สุดไปจนถึงเก่าโอเคไหมเขียนชื่อที่คิดว่าใหม่ที่สุดเขียนเลยฮะ ดูว่าจะตอบตรงกับผู้ชมไหมเดี๋ยวนับ1 2 3 1 2 3วัดบันไดหินวัดบันไดหิน
ชัวร์จ้ะ
เดี๋ยว
ใช่ไหมครับ
พระปรางสามชั้นไปมาเหรอไปตอนไหนไม่ได้ไป
ได้ครับ ผมไม่ได้ไปนะ
ไม่ได้ไป
แก้ครับ
แกลบให้อ่ะลบให้เอาเขียนด้านนี้ไม่ได้ไปจะเขียนใหม่ไหมเอาไหมเนี่ยตังอ่ะ
เอา
แต่มันไม่ได้ไปแล้วเขียนได้ยังไงแล้วพระปรางสามชั้นซะด้วยนะไม่ใช่สามยอดนะสามชั้นด้วย
นะ
อันนี้ไปปะเนี่ย
ไป
ไหนอ่านเข้ากล้องพิมพ์เขียนอะไรไปนี่ภาษาไทยใช่ไหม บันไดหิน โอเคบันไดหินบันไดหินคิดว่าบันไดหินใหม่ที่สุดในสามที่เป็นคำตอบที่
ถูกไหมครับ
บันไดหินเป็นคำตอบที่
ถูก
พักสักครู่ครับ
อ่า
ถูกทุกคนนะถูกทุกคนนะตบมือด้วยตบมือตัววัดบันไดหินคือวัดที่ใหม่ที่สุดในที่3สถานที่ที่เราไปนะที่ที่คิดว่าเก่าแก่อยู่อันดับ2พร้อมเขียนไหมเขียนชื่อเลยฮะ เปิดนะ1 2หันให้กล้องดูเลยฮะ อันนี้ตอนนี้สองคนนี้สลับกันแล้วจะต้องมีใครที่ชนะแน่ๆแล้วเพราะว่าสองคนตอบสลับกันส่วนอันเนี้ยวัดพระแก้ว
ใช่มีเยอะ
ไปตอนไหนวัดพระศรีหรือเปล่ามันคนละอันกันวัดพระศรี
ๆของรถสีเหรอ เอ้าผมเขียนผิด
จะเขียนวัดพระศรีใช่ไหม
ไม่เดี๋ยว
อันนี้ช่วยเต็มที่แล้วนะและลิงเยอะแล้วด้วย
ก็เห็นลิงเต็มเลย
อันนั้นมันปางสามยอด
อ๋อมันวางสามชั้นไม่เหรอ
ปางสามชั้นอีกยืนตรงนี้ก่อนนะ
อะไรครับ
โอเคนะให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะเล่นต่อเพื่อเอากล่องนู้นหรือคุณจะเอาแค่กล่องนี้แล้วยอมแพ้ไป
เอาแค่กล่องนี้ไปกินข้าวก็ได้นี่ครับ
อย่างน้อยมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้าง
ได้ครับ
โอเคนะให้เขาออกจากการแข่งขันไปก่อนดูแล้ววัดพระแก้วมันไม่ใช่นะ
นี่ครับได้ครับ
ไป ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมี2คนนี้คืออันนี้ถ้าตอบปางแขกแสดงว่าจะตอบว่าวัดพระศรีเก่าสุดถูกไหมส่วนอันนี้วัดพระศรีเพื่อจะตอบปางแขกเก่าสุดถูกไหมเดี๋ยวเราจะเฉลยกันแล้วนะถ้ากระเป๋าผ่านไปที่มือใครแล้วผมปล่อยก็คือคนนั้นชนะได้เงินในกระเป๋านี้ไปเลยนะตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นไหมฮะ ตื่นเต้นไหมฮะ ตื่นเต้นไหม เหนื่อยเหนื่อยมากเฉลยเลยแล้วกันเพราะฉะนั้นคนที่ชนะก็คือ วัดพระศรีฮะ
เย้
ปรบมือ ไปเลยไปเลยไปเลย ตอนนี้เราอยู่กับผู้ชนะแล้วนะนี่คือผู้ชนะของเรานะฮะดีใจป่ะ
ดีใจจ้ะ
ดีใจจ้าข้างในมีของไหมเช็คก้อนเด้อ
ต้องมีจ้ะ
มีนานโอเคฮะผู้ชนะของเรา ตบมือฮะตบมือ แม่ ตรงนู้นน่ะมันมีต้นไม้เห็นไหมนี่ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นมันมี อันนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งเปิดสิเราต้องถามความในใจก่อนว่าตื่นเต้นไหมคือเมื่อกี้เห็นน้องตัวเล็กไหมเขาแพ้เขาไม่ได้อะไรเลยนะแต่คุณน่ะเลือกที่จะถอยออกมาก่อนเพื่อกล่องนี้อย่างน้อยมันเล็กกว่าแต่ว่าได้ชัวร์ใช่ไหมมาเรามาเปิดลุ้นพร้อมกัน
ตื่นเต้นครับ โอเค ได้ครับ
รับรองว่าอันนี้คือเห็นแล้วต้องแบบตกใจตกใจแน่ๆอ้าวเปิดเลยฮะของคุณแล้วนี่โหถ้ามันเยอะกว่าอันนู้นนี่คือแบบคุ้มเลยนะ1
เปิดเลยครับ
2เปิดเลยฮะ
เปิดสิ เปิดให้ผมก่อน
ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
คุณจับไว้ไม่เอา
อ๋อจับไปโอเคเอาเปิด1 2 3เป็นไง
อะไรเนี่ย
ชัดเลยไหม
ช็อกเลย
ช็อก
คุณให้ผมทำไมอ่ะ
ช็อกไหม
ช็อกเลย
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 ช็อกมากไหม
ช็อกตายไปเลยไหมเนี่ย เฮ้ย
ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างน้อยคุณก็ได้กล่อง
ช็อก
เก็บช็อกเก็บก่อนมันจะได้ไม่ช็อกปิดไว้เก็บความช็อกเอาไว้
นะครับ
กล่องเอาไปใช้ได้เก็บเครื่องมือโอเคนะขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดมากนะดีแล้วที่ออกไปก่อนนะวัดพระแก้วอะไรล่ะ
โชคดีผมมันได้โบนัสนะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะใครที่ไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะเรามีคลิปใหม่ขึ้นทุกวันพฤหัสและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวครั้งหน้านี่คนทางบ้านมาเล่นด้วยกันไหม มาไหมนะ